ในลำดับต่อไป เป็นเวลาโอกาส ในการที่จะเจริญจิตภาวนา อบรมจิตของตนเองให้เกิดความสงบ ความผ่องแผ้ว ในจิตของตน ซึ่งนับว่าเป็นมหากุศล ในการทำความดีทั้งปวง ให้เกิดมีขึ้นกับในชีวิตของตน และ เป็นการสะสม หนทางดำเนินไปตามอริยมรรค ตามปฏิปทาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระอริยสาวก ที่ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ได้ปฏิบัติกันมาดีแล้ว สมัยเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า กำลัง เผยแพร่คำสอน พระธรรมวินัยอยู่นั้น พระองค์จะพยายามมุ่งมั่น ในการที่จะให้บุคคลบรรลุธรรมพิเศษ คืออริยมรรคอริยผลสี่ประการแม้เพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง คือพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี พระอรหันต์ และความจริงสี่ในวาระนี้ จุดที่สำคัญก็คือ ให้พยายามละเลิกตัดราคะโทสะโมหะ ทั้งสามประการนี้ได้ขาด ก็เป็นพระอรหันต์ ถ้าเบาบางลงไป ตั้งอยู่ในพระโสดาบันสกทาคามี ถ้า ราคะโทสะโมหะหมด แต่อวิชชายังไม่หมดก็เป็นพระอนาคามี ต่อเมื่ออวิชชาหมด โดยใจความก็คือสัญญาทั้ง10ประการ จึงได้บรรลุพระอรหันต์ เพราะเหตุไร พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงได้ทรงแสดงธรรมเพื่อให้พ้นจากอาสวะกิเลส เพราะกิเลสนั่นเองเป็นที่ตั้งแห่งกองทุกข์ เป็นที่ตั้งแห่งความเดือดร้อน เป็นที่ตั้งแห่งความมักมาก เป็นที่ตั้งแห่งการทำบาปทำกรรมทั้งปวง ผู้ที่ได้ภูมิอริยภูมิ <coughs> แม้เพียงขั้นต้น ก็จะเป็นผู้ที่มีความซื่อตรงสุจริต แม้ไม่ต้องมีใครบังคับ เพราะวาระของจิตรู้เห็นตามความจริงเรื่องบุญและบาป ละได้โดยการทำจิตให้ถึง ซึ่งอริยภูมินั้น <coughs> ผู้ที่ถึงอริยะ แม้เบื้องต้นคือพระโสดาบัน ย่อมเป็นมีผู้ที่มีความซื่อตรงสุจริต และไม่ทำผิดด้วยเจตนาอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นอันขาด แม้ในวาระนั้นจะเป็นไปเพื่อด้วยถึงกับชีวิตก็ตาม ก็สามารถสละชีวิตของตน เพื่อความดีนั้นไว้ได้ ผู้ที่ได้ถึงอริยภูมิ ย่อมเป็นคนดีที่มีความซื่อสัตย์สุจริตไม่ปิดบังอำพราง ในความเป็นไปในชีวิตของตนเช่นพระนางอุตรา หรือเรียกกันว่าขุชชุตรา ซึ่งเป็น ผู้ที่จัดดอกไม้ เป็นประจำให้กับพระเจ้าอุเทนในเมืองโกสัมพี วันหนึ่งทุกๆวันพระเจ้าอุเทนก็ราชทานทรัพย์8 กหาปณะ เพื่อซื้อดอกไม้ มาภายหลังพระนางขุชชุตรานี้ ยังได้ เป็นบริวาร อยู่กับพระนางสามาวดีด้วย คราวหนึ่งไปซื้อดอกไม้ กับนายสุมนะ นายสุมนะบอกว่าวันนี้ไม่ได้เตรียมไว้ เพราะจะ จัดบ้านเรือน ต้อนรับพระผู้มีพระภาคเจ้าและพระอริยสงฆ์ มาฉันภัตตาหารในบ้านแล้วก็ชวนนางขุชุตรา ร่วมกันทำบุญด้วยนางก็ดีใจ ได้ช่วยในงานนั้นในทางด้านการครัว และอื่นๆจนเสร็จในภารกิจภัตตาหารขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์แล้ว จึงเข้าไปฟังพระธรรมเทศนา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ทรงแสดงธรรม ที่เป็นไปเพื่อปลดเปลื้องความทุกข์ คำว่าปลดเปลื้องความทุกข์นี้ก็คือหมายว่าปลดเปลื้องกิเลส ทั้งหลายทั้งปวงให้เบาบางและหมดไป นางได้บรรลุถึงพระโสดาบัน จิตที่ถึงพระโสดาบันแล้วประกอบไปด้วยศรัทธาอย่างแท้จริงซึ่งเรียกว่าอจลศรัทธา มีความไม่หวั่นไหว ในข้อปฏิบัติทั้งปวง เป็นผู้ที่มั่นคงในพระรัตนตรัย ตั้งอยู่มั่นอยู่ในพระพุทธศาสนาแต่อย่างเดียว เมื่อพระนางได้ฟังพระธรรมและบรรลุธรรมเช่นนั้นแล้ว จึงกลับไปปฏิบัติหน้าที่ตามเดิม เช้าวันรุ่งขึ้น ทุกครั้งทุกครั้งที่ได้พระราชทาน8 กหาปณะ ไปซื้อดอกไม้เพียง4 กหาปณะยักยอกไว้4 กหาปณะทุกวันทุกวัน แต่วันนี้หลังจากได้บรรลุ พระโสดาบันแล้ว เห็นบาปเห็นโทษเห็นทุกข์เห็นความชั่ว เห็นความในการคด ในชีวิตของตนไม่เป็นผู้ที่มีความซื่อตรง จึงมีหิริ ความละอายต่อบาป โอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาป ไม่กล้าที่จะทำเหมือนเช่นในปางก่อน ไม่มีใครบังคับ อย่างหนึ่งอย่างใดเลย พระทัยของ น้ำใจของนาง กลับกลายเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ไม่ ยินดี ในเมื่อตนเองเป็นผู้ที่กำทรัพย์ อยู่โดยสมบูรณ์ แม้จะทำอย่างอื่นอย่างใดก็ได้ แต่ สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ก็คือความซื่อตรงและสุจริตและเป็นธรรม เกิดขึ้นอย่างบริบูรณ์ในจิตใจของนาง เพราะฉะนั้น พอวันรุ่งขึ้นที่ไปซื้อดอกไม้ใหม่หลังจากบรรลุพระโสดาบันแล้ว จึงซื้อ เต็มตามจำนวน8 กหาปณะ จนพระนางสามาวดีถามว่าวันนี้พระราชา พระราชทานมากขึ้นหรือจึงได้ดอกไม้บ้าง นางพูดอย่างไม่ปิดบังว่า เวลาที่ผ่านมาแล้วนั้น พระราชาทรงพระราชทานเพียง8 กหาปณะเหมือนกันในวันนี้ก็เหมือนกัน แต่ที่ผ่านมาแล้วนั้น <coughs> นางรับตามความจริงว่า ได้ยักยอกเงินพระราชทานนั้นวันละ4 กหาปณะ ซื้อดอกไม้เพียง4 กหาปณะยักยอกไว้4 กหาปณะ แต่เมื่อวานนี้ได้ฟังธรรม ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เห็นอรรถเห็นธรรมจิตใจสว่างโปร่งใส ไม่คิดที่จะยักยอกอย่างนั้นอีกเลย รู้สึกละอายใจ เป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นจึงเลิกพฤติกรรมอันนั้นเสีย ซื้อให้เต็ม8 กหาปณะ ตามพระราชประสงค์ของพระเจ้าอุเทน พระนางสามาวดีทราบเช่นนั้นว่า นางนี้ยักยอกอยู่วันกี่กหาปณะแต่ก็ไม่ว่าอะไร และนางสนมบริวารอื่น ก็ทราบเรื่องเหล่านี้โดยพระนางขุชชุตรากล่าวในที่ท่ามกลางบุคคลทั้งหลาย ให้รู้เห็นตามความจริงด้วย นางไม่สะทกสะท้าน ถือว่าต่อนนี้ไปจะทำดีความบริสุทธิ์เกิดขึ้นโดยสมบูรณ์ เพื่อชี้ให้เห็นคนอื่นถ้ามีอะไรเบื้องหลังอยู่ จะได้ละเลิกสิ่งเหล่านั้นเสีย ด้วยสติปัญญาด้วยจิตใจ ด้วยความผ่องแผ้วของตนเอง เพราะได้รับธรรม จากองค์สมเด็จพระธรรมสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ดวงตาเห็นธรรม พระนางสามาวดี และบริวารเหล่านั้น ต่างก็ขอให้นางเล่า ให้ฟังว่าพระพุทธเจ้าแสดงธรรมอย่างไรบ้าง และเมื่อนางเล่าความเป็นไปอย่างนั้นแล้วทุกคนในที่นั้นก็มีความปิติมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาในพระพุทธเจ้าเป็นอย่างมาก ในวันต่อไปต่อไปพระนางสามาวดีจึง ได้บอกให้นางขุชชุตราว่าฟังธรรมอันใดแล้วให้มาเล่าให้ฟังด้วยมาแสดงให้ธรรมด้วย ในที่สุดพระนางสามาวดีก็ได้ดวงตาเห็นธรรม เพราะบริวารคือนางขุชชุตราได้นำมาจากพระศาสดาจึงเห็นได้ว่า ชนผู้ได้ บรรลุอริยผล แม้เบื้องต้นคือพระโสดาบัน จะเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต หาอะไรปิดบังในความชั่วลี้ลับอย่างใดอย่างหนึ่งไม่มี ถ้าหากว่าคนเป็นจำนวนมาก มีคุณธรรมอย่างนั้น ความร่มเย็นเป็นสุข ของหมู่ชนนั้นๆก็จะเกิดความราบรื่น และ ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน มีมิตรภาพอันดีงาม ไม่ใช่ญาติก็รักนับถือเหมือนญาติซึ่งกันและกันสมมติว่าคนอยู่ด้วยกัน100 คน มีระดับ อริยบุคคลสัก25 คน และนอกนั้นอยู่ในศีลธรรม อันดีงามรวมทั้งหมดว่าคนทั้งหมด100 คนนั้นตั้งอยู่ในธรรมสัก80 คน เหลืออีก 20 คนใน10 คนวางตนอยู่เฉยๆอีก10 คนอาจจะเหลวไหล ถึงแม้กระนั้นคนจำนวนน้อย ก็จะค่อยๆลดน้อยลงไป เพราะคนดีมากขึ้น ความสงบสุขในชุมชนก็เช่นเดียวกัน พระศาสดาทรงแสดงธรรม ที่เป็นไปเพื่อความตัดกิเลสและกองทุกข์ มิใช่เป็นประโยชน์แก่พระศาสนาอย่างเดียว เป็นประโยชน์แก่ชุมชนแก่ประเทศชาติ ให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขด้วยเพราะคนเรา ถึงจะได้นามว่าเป็นมนุษย์ ก็ตาม แต่ถ้าหากว่าถูกกิเลสโลภโกรธหลง เข้าครอบงำจิตใจแล้ว ก็กล้าทำชั่วได้ทั้งในที่ลับและในที่แจ้ง โดยเห็นแก่ความอยากได้เป็นอารมณ์ <coughs> ไม่ได้คำนึงถึงความชั่วที่จะเกิดขึ้นกับการกระทำนั้นๆ ส่วนผู้ที่มีคุณธรรม ย่อม มองใกล้มองไกล ในความเป็นไปในชีวิตของตน ให้เห็นว่าถึงแม้เราโกงเขามาได้มาโดยไม่ชอบ ทรัพย์สินสิ่งของเหล่านั้นจะใช้ไปไม่นานนักก็จะหมด แต่สิ่งหนึ่งไม่หมดก็คือบาป โทษแห่งทุจริตที่ทำไว้นั้นไม่หมด ย่อมเสวยทุกข์ อีกต่อไป ทั้งในชาตินี้และในชาติหน้า จะต้อง ได้รับทุกโทษแห่งเวรกรรมด้วย พร้อมทั้งกิเลสบาปธรรมเหล่านั้น ก็ทำให้จิตใจของผู้นั้นมัวหมองด้วยประการต่างๆเห็นผิดเป็นชอบเห็นชั่วเป็นดี เห็นทางกุศลเป็นอกุศล ใครบอกทางดีไม่ชอบใจ ชอบใจแต่ทางที่ไม่ดีที่ถูกใจของตน เหล่านี้เป็นต้น ผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรม แด่สรรพสัตว์ในโลก ด้วยพระปัญญาอันยิ่งรู้เห็นตามความเป็นจริง ของสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่อยู่กันเป็นจำนวนมากแม้จะสนุกสนานเฮฮา ร่าเริงบันเทิงอย่างหนึ่งอย่างใดก็ตาม รวมอมทุกข์ไว้ในภายใน มีทุกข์ติดตามตัวเองอยู่เสมอดุจเงาตามตัว ไม่รอดพ้นจากภาวะแห่งความทุกข์เหล่านั้นไปได้ พระองค์จึงมีพระเมตตากรุณาธรรม แนะนำสั่งสอนชี้แจงธรรมะต่างๆ ให้ละเลิกความชั่วทุจริตด้วยประการต่างๆให้เป็นคนดี และให้พ้นจากทุกข์เข้าถึงภูมิอริยะ ดังได้กล่าวมาแล้ว ดังนั้นพระธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าแต่สมัยพระองค์สอนไว้ ในบัดนี้ก็ยังคงทรงที่อยู่ตามเดิม พวกเราทั้งหลายได้สดับรับฟังบ้างได้ศึกษาเราเรียนบ้าง จึงควรเคารพคารวะและปฏิบัติบูชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยความยินดีด้วยศรัทธา ความเชื่อความเลื่อมใส อันเป็นอย่างยิ่งเฉพาะอย่างยิ่ง ในการเจริญจิตภาวนา เป็นการซักฟอกจิตของตนให้สะอาดไว้อย่างสม่ำเสมอ ภาชนะอันใด จะเป็นถ้วยโถโอชามในครัวก็ตาม ใช้แล้วทุกวันก็ต้องชำระล้างให้สะอาด เสื้อผ้าที่ใส่อยู่ ก็ต้องซักทำความสะอาดให้เกิดขึ้นอยู่เสมอ บ้านเรือนที่อาศัยก็ต้องเช็ดถูทำความสะอาด ให้เหมาะสมกับความเป็นไปเพราะความสะอาดเป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นไปเพื่อความอบอุ่นเป็นเพื่อความราบรื่น อันนี้เป็นส่วนทางวัตถุ ยังเป็นผลดีถึงระดับนั้น ถ้าหากว่าเป็นส่วนนามธรรมคือจิตใจใจสะอาด จะเกิดความ ร่มรื่นชุ่มชื่นเบิกบาน และไม่เศร้าหมอง มีแต่ความผาสุกขนาดไหน แต่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ เราต้องทำเอง บ้านเรือนไม่สะอาด มีทรัพย์สินจ้างคนทำให้สะอาดได้ แต่ใจไม่สะอาดจ้างใครไม่ได้ ต้องทำเอง โดยอาศัยฟังพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เกิดความรู้ความเข้าใจแล้วจะเกิดความรู้สึกเอง เกิดความละอายเองในความชั่ว และเกิดศรัทธาปสาทะ ในความดีอีกต่อไป เพราะฉะนั้น <coughs> การอบรมทางจิต จึงนับว่าเป็นการตัดต้นเหตุแห่งความชั่วทั้งปวงเพราะการทำและการพูด ที่เป็นไปทางที่ไม่ดีมาจากจิตใจไม่ดีจิตใจไม่ผ่องแผ้วจิตใจไม่สะอาด การทำดีพูดดี มาจากทางจิตใจดีมาก่อน การที่จะอบรมกายและวาจาให้ดีจึงต้องอบรมใจ ของตนให้ถูกครองธรรมคือความสงบ ความสงบนั้น เรียกกันว่าภาวนา คืออบรมให้เกิดให้มีขึ้นให้เกิดความสงบความสงบมีหลายระดับ ระดับสมาธิก็มีถึง3ระดับคือคณิกะสมาธิ สงบชั่วขณะชั่วครู่ชั่วเดียวเดียว อุปจารสมาธิ สงบนานกว่านั้น และพิเศษกว่านั้นบางประการเช่นความสว่างของจิตเป็นต้น อัปปนาสมาธิ ก็ยิ่งประเสริฐอย่างยิ่ง คือหมายความว่าทำจิตของตนเหมือนกับว่าไม่มีกิเลสแล้ว พ้นจากกิเลสทั้งปวงแล้ว แต่เมื่อออกจากสมาธิ ยังมีอารมณ์กลับคืนได้ เหมือน โยนก้อนหิน ลงไปในน้ำที่มีจอกและแหน เวลาน้ำกระเพื่อมมันก็แยกออกไปเห็นแต่น้ำจอกแหนเมื่อน้ำหยุดหายกระเพื่อมแล้วก็เข้ามาติดกันอีก สมาธิถึงจะมีคุณประการใดก็ตาม แต่ยังเป็นโลกียธรรม คือเกิดขึ้นได้เสื่อมได้แต่ก็มีกุศลธรรมเป็นอันมาก และ ผู้ที่ฉลาดเมื่อได้สมาธิแล้วเจริญวิปัสสนาต่อนั่นแหละ จึงจะสามารถทำให้เกิดความมั่นคงโดยอาศัยสมาธิด้วย ปัญญาด้วยทั้งสองประการนั้น จึงจะได้บรรลุธรรม เป็นกัลยาณชนบ้างเป็นอริยชนบ้าง ตามความเป็นไปในการปฏิบัติธรรมนั้น สมาธิ ทั้งสามประการนี้เป็นประทัดฐานของปัญญาอีกประการหนึ่ง ความเพ่งจิตหรือเพ่งอารมณ์สิ่งหนึ่งสิ่งใดไว้เป็นอารมณ์ให้ใจสงบเรียกว่าฌาน มีอยู่สี่ระดับคือฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เรียกว่า ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌานและ จตุตฌาน ฌานทั้งสี่นี้ก็เป็นไปเพื่อความสงบอันพิเศษ ที่จะมีพลังและมีความสามารถ ผู้ที่ได้บำเพ็ญฌานแล้วได้ถึงฌานแล้วจะเจริญ ถ้าหากว่าตั้งอยู่เพียงเท่านั้น ก็ยังไม่สามารถจะข้ามพ้นกิเลสได้ จะต้องเจริญวิปัสสนาต่อ เพราะวิปัสสนาให้รู้เห็นจริงให้รู้จริงเห็นอย่างแจ้งประจักษ์ มารู้แล้วย่อมปล่อยวางในสิ่งเหล่านั้น ให้จิตใจโปร่งใสด้วยความตั้งมั่นที่มีฌานเป็นพื้นฐาน และปล่อยวางกิเลสนั้นได้ เรียกว่าตัดกิเลสนั้น โดยเห็นตามความเป็นจริงว่ากิเลสเหล่านั้น ล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องทำให้เกิดทุกข์เช่นเวียนว่ายตายเกิดอยู่เป็นนิจ ผู้ที่จะเจริญวิปัสสนาได้ จึงต้องมีจิตเป็นสมาธิบ้างเป็นฌานบ้าง ที่จริงในระดับไหนก็ได้ถ้าหากว่ามีปัญญาแม้จะสงบเพียงขณิกสมาธิ เช่นเราภาวนาพุทโธพุทโธไปด้วยความมีสติ ประคองจิตของตน ไว้ด้วยสติ ให้อยู่กับภาวนาคือพุทโธ จนจิตมั่นคงอยู่กับพุทโธอย่างสม่ำเสมอไม่เผลอ และต่อไปพิจารณาต่อไปว่า จิตที่เรานึกว่าพุทโธ กับจิตผู้ว่าพุทโธนั้นต่างกัน ให้เห็นว่าผู้พุทโธนั้นเป็นเครื่องถูกรู้ ถูกว่า คือถูกกล่าวถึง ถูกให้เป็นอารมณ์ ส่วนผู้ที่นึกถึงพุทโธเป็นอารมณ์นั้นคือจิต ให้เห็นตามความเป็นจิตว่าจิต เป็นผู้รู้ผู้ว่า พุทโธเป็นอารมณ์ของจิต ครั้นเมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ต่อไปพิจารณาเห็นตามความจริงว่าแท้จริง ชีวิตสรีระร่างกายของคนเรานี้ อย่างง่ายๆก็มีเพียงสองประการเท่านั้นเองคือมีกายกับใจเท่านั้น กายก็เป็นส่วนของธาตุทั้งสี่คือดินน้ำไฟลม ใจก็คือส่วนของนามธรรมเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณก็คือเป็นใจที่เป็นจิต เพราะฉะนั้น ทั้งกายและใจนี้รวมลงอยู่ก็คือความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา กาย จะมีรูปร่างเล็กน้อยใหญ่ประการใดก็ตามล้วนแล้วแต่ไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืนไม่คงที่ มีทุกข์ตั้งอยู่ในสุขสม่ำเสมอไม่ได้ เปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอ เป็นอนัตตาไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของผู้ใด เพราะความแห่งไม่อยู่ในอำนาจบังคับของผู้ใด ไม่อยากแก่ก็ต้องแก่ ไม่อยากเจ็บก็ต้องเจ็บไม่อยากตายก็ต้องตายนี้เรียกว่าบังคับไม่ได้ จึงเรียกว่าอนัตตา เมื่อรู้ตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้ว ทำอย่างไรจึงจะข้ามพ้นได้ ทำที่จะให้เกิดความข้ามพ้นได้ก็ต้องมีศีลสมาธิปัญญานั่นเองสมาธิมีแล้วอย่าอยู่เพียงแค่สมาธิ หรือฌานมีแล้วอย่าอยู่เพียงแค่ฌานเจริญวิปัสสนาต่อให้รู้เห็นตามความเป็นจริง เพราะกิเลสชั้นละเอียดแท้ๆต้องอาศัยปัญญาจึงจะกำจัดได้ สมาธิไม่สามารถจะกำจัดได้หมดคือจัดได้เพียงชั่วขณะ ที่จิตเป็นสมาธิเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นอบรมจิตให้เป็นสมาธิให้มากๆบ่อยๆเข้า แล้วก็จะเกิดปัญญาตามลำดับ แล้วก็จะรู้เห็นตามความจริงมากขึ้นมากขึ้น สมาธิ มากขึ้นเพียงใดความฉลาดก็ต้องเกิดขึ้นมากขึ้นเพียงนั้น และความมั่นใจก็ยิ่งมากขึ้นเพียงนั้น ศรัทธาประสาทะอันใด ที่ยังมีอ่อนอยู่ก็จะมากขึ้นมีกำลังแรงขึ้น ตลอดจนความภาคเพียรพยายาม ที่เคยอิจฉาระอาใจหรือเบื่อหน่ายในบางกรณีในบางครั้ง ก็จะเป็นผู้ที่มีความยินดีมากขึ้น เมื่อความยินดีมากขึ้นในการปฏิบัติมากขึ้นสมาธิก็เกิดปัญญาก็เจริญ ตามลำดับเป็นอย่างนี้ จะเกิดขึ้นได้เพราะต้องอาศัย การปฏิบัติธรรม ใจจึงจะสะอาดดังในกล่าวแล้วว่า บ้านเรือนสกปรกจ้างผู้อื่นก็ทำความสะอาดได้แต่จิตใจมัวหมอง ต้องชำระเอง ด้วยธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจภาคเพียรเจริญจิตภาวนา ทำจิตใจของตนเองให้ผ่องแผ้วนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และให้เกิดศรัทธาประสาทะ แล้วเหลือไว้แต่พระพุทธเจ้าว่าพุทโธเป็นอารมณ์ที่ระลึกอย่างเดียว ไว้ก่อนในเบื้องต้นจนกว่าให้เกิดชำนาญคล่องแคล่วดีแล้วจึงพิจารณาแยกเป็นส่วนๆและไตรลักษณ์ต่อไป เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไปพึงตั้งใจฝึกฝนอบรมจิตของตนให้สงบด้วยสมาธิภาวนาพุทโธ ตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป